คุณเคยได้ยินกันบ้างไหมครับว่าบางโรงพยาบาล มักจะมีห้องว่างอยู่เสมอครับ เพราะมันไม่เคยมีใครได้กลับออกมาสักคน เจ้าของในเรื่องนี้ชื่อว่าคุณฟิล์มครับเรื่องเกิดขึ้นในตอนที่คุณฟิล์มเรียนปีสุดท้ายของมหาลัย และในตอนนั้นคุณฟิล์มต้องฝึกงานเป็นผู้ช่วยเจ้าหน้าที่ไอทีที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งแถวกรุงเทพโรงพยาบาลแห่งนี้เก่าแล้วครับตั้งมาตั้งแต่ยุคสงครามโลกตัวอาคารหลักมีห้องพักเก่าๆหลายโซนที่ไม่ได้ใช้งานเลย แต่ยังมีบางชั้นที่ยังเปิดอยู่เพราะมีเครื่องมือแพทย์บางอย่างที่ยังสามารถใช้งานได้หน้าที่ของคุณฟิล์มคือคอยเฝ้าดูระบบของคอมพิวเตอร์บางทีก็ต้องเดินสายแลนเช็คกล้องวงจรปิดหรือซ่อมเครื่องบันทึกข้อมูลต่างๆครับ ในวันหนึ่งคุณฟิล์มได้รับคำสั่งให้เช็คระบบกล้องที่ชั้น 8 ซึ่งชั้นที่ 8 นั้นไม่ได้เปิดใช้งานกับคนไข้ทั่วไป ชั้น 8 ที่นั่นมีห้องเก็บเวชระเบียนกับห้องพิเศษที่เอาไว้พักคนไข้บางประเภทในอดีต ตอนแรกคุณฟิล์มก็ไม่ได้คิดอะไรมากครับแต่พอขึ้นไปแล้ว มีความรู้สึกว่าลิฟต์ที่ชั้น 8 มันค่อนข้างที่จะช้ากว่าตามปกติหลังจากที่เปิดออกมาครับเสียงดังตึ้งและเสียงมันดังแบบกระทบมากๆครับเพราะว่าชั้นนั้นค่อนข้างที่จะเงียบเหมือนไม่ค่อยได้ใช้งานเลย ไฟในระหว่างชั้นค่อนข้างที่จะติดแบบสลัวๆครับติดเป็นบางดวงบางดวงก็ใช้งานไม่ได้ โถงทางเดินเงียบจนได้ยินเสียงรองเท้าของตัวเองแบบชัดเจน พอเดินไปถึงห้องที่ระบบแจ้งว่ากล้องมีปัญหา ผมก็เห็นว่าประตูบานนั้นมันเปิดแง้มอยู่เพียงเล็กน้อยคุณฟิล์มจำได้อย่างดีเลยว่านั่นคือห้องพักพิเศษหมายเลข 808 ครับชื่อเหมือนห้องพักโรงแรมเลยแต่มันให้ความรู้สึกตรงกันข้ามคุณฟิล์มเลยเคาะประตูเบาๆขออนุญาตนะครับและก็ดันเข้าไปครับ ภายในห้องมืดสนิทมีกลิ่นยาเก่าๆลอยมาจากด้านใน คุณฟิล์มเลยหยิบมือถือเพื่อเปิดไฟฉายแล้วค่อยๆก้าวไปตรวจสอบกล้องที่ติดอยู่ที่บริเวณมุมห้อง ในตอนที่ไล่สายสัญญาณอยู่ที่ใต้โต๊ะดันได้ยินเสียงแกลกแกลกด้วยนะครับเหมือนกับว่ามีใครบางคนขยับเตียงเบาๆคุณฟิล์มเลยเงยหน้าขึ้นทันทีแต่ก็ไม่เห็นอะไรครับเตียงมันโล่งไม่มีใครนอนไม่มีแม้แต่ผ้าปู คุณฟิล์มเลยพยายามไม่คิดอะไรมากครับรีบจัดการให้เสร็จจะได้รีบเดินออกมาเพราะรู้สึกว่ามันวังเวงมากแต่ในจังหวะที่ปิดประตูดันเห็นเงาของผู้หญิงผมยาวครับเดินผ่านด้านหลังกระจกห้องข้างความผิดปกติมันได้เริ่มเกิดขึ้นเลยครับในคืนนั้นครับหลังจากที่คุณฟิล์มได้เห็นเงาของผู้หญิงผมยาว ตัวเองฝันครับและฝันว่านั่งอยู่ในห้อง 808 ครับคือห้องที่เพิ่งไปมาครับคุณฟิล์มได้เล่าว่าภายในฝันนั้นนั่งอยู่ที่ปลายเตียงแล้วมีผู้หญิงคนหนึ่งนอนอยู่ที่เตียงนะครับเธอใส่ชุดคนไข้เธอผอมมากผมยาวแทบจะปิดหน้าแต่อยู่ดีๆครับเธอก็ลุกขึ้นมานั่งช้าๆแล้วพูดว่าที่นี่ไม่มีใครตายมีแต่คนอยู่แต่จะต้องอยู่ตลอดไป คุณฟิล์มเลยสะดุ้งตื่นขึ้นมาตอนนั้นสักประมาณช่วงตี 3ได้ครับ เหงื่อเต็มตัวหัวใจเต้นแรงคุณฟิล์มพยายามคิดว่ามันแค่ฝันแหละเนื่องจากเพิ่งไปเจอห้องนั้นมาเลยอาจจะยังมีความกังวลอยู่บ้างเลยเก็บมาฝันแค่นั้นเอง แต่ว่าตั้งแต่วันนั้น คุณฟิล์มบอกว่ารู้สึกมีบางอย่างที่มันตามกลับมาด้วย เพราะว่าเนื่องจากคุณฟิล์มอยู่หอเพียงลำพังและเริ่มที่จะเห็นเงาแวบๆและเห็นบ่อยมากยิ่งขึ้นบางคืนครับก็ได้ยินเสียงคนลากเท้าผ่านหน้าห้องบางคืนได้ยินเสียงกระซิบจากมุมห้อง จนพฤติกรรมของคุณฟิล์มเริ่มเปลี่ยนไปครับเพราะว่าจะต้องเปิดไฟนอนเนื่องจากว่าณตอนนี้หลังจากที่เจอเสียงหรืออะไรแปลกๆมากๆเข้ามันระแวงทุกที่แล้วครับณตอนนี้ในท้ายที่สุดคุณฟิล์มทนไม่ไหวครับจนต้องเอาเกลือมาโรยที่หน้าห้องตัวเองถึงขั้นนั้นนะครับมันกลัวมากและในท้ายที่สุดก็เลยเล่าเรื่องทั้งหมดให้กับเจ้าหน้าที่รปภ.ที่โรงพยาบาลได้ฟังครับคุณพี่รปภ.หลังจากที่ได้ยินก็บอกว่าห้องนั้นน่ะเหรอ เคยมีคนไข้ผู้หญิงเสียชีวิตระหว่างในการรักษาแต่ญาติไม่ยอมมารับศพศพของเธออยู่ห้องนั้นข้ามคืนก่อนที่จะมีคนมาเจอเธอในตอนเช้าหรือเรียกง่ายๆไม่แน่วิญญาณของผู้หญิงคนนั้นเนี่ยอาจจะยังอยู่ในห้องที่ฟิล์มเคยไปก็ได้ครับ หลังจากที่คุณฟิล์มได้รู้เรื่องราวว่ามันเกิดอะไรขึ้น ดังนั้นก็เลยขอดูกล้องวงจรปิดชั้น 8 ครับและแน่นอนครับว่าเจ้าหน้าที่ยอมเปิดภาพให้ดูในช่วงที่คุณฟิล์มเข้าไปด้วยนะครับและในระหว่างที่คุณฟิล์มกำลังเช็คกล้องอยู่มีภาพมุมสูงครับย้อนลงมาเห็นเงาผู้หญิงยืนข้างหลังของคุณฟิล์มตลอดเวลาครับแต่คุณฟิล์มไม่เคยหันไปมองเลยสักครั้งคุณฟิล์มเห็นแบบนั้นก็ขนลุกทั้งตัวนะครับแล้วก็เริ่มขอลาจากการฝึกงานโดยทันทีเนื่องจากเจอเหตุการณ์แบบนี้นานๆเข้ามันก็ไม่ไหวครับเพราะไม่แน่อาจจะมีอะไรเกิดขึ้นที่มากกว่านี้ด้วยก็ได้ จนถึงในวันนี้ครับคุณฟิล์มไม่เคยกลับไปที่โรงพยาบาลนั้นอีกเลย ถึงแม้ว่าเพื่อนๆจะชวนไปเยี่ยมคนที่รู้จักก็เถอะ คุณฟิล์มเลือกที่จะรอข้างล่างเสมอและทุกครั้งที่มีคนพูดว่าห้องพักพิเศษในโรงพยาบาลคุณฟิล์มมักจะถามกลับว่านั่นห้องเบอร์อะไรถ้าคำตอบคือเบอร์808คุณฟิล์มส่วนใหญ่จะเงียบครับและเดินออกจากตรงนั้นอย่างช้าๆไม่อยากจะพูดเกี่ยวกับเรื่องที่มันเกี่ยวข้องกับห้องนั้นอีกแล้วนั่นเอง คุณล่ะเคยเข้าโรงพยาบาลเก่าแล้วรู้สึกว่ามีใครบางคนเฝ้าดูอยู่บ้างไหมครับถ้ามี ไม่แน่นะครับ อาจจะอยู่ข้างหลังคุณก็ได้